หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสบายสบาย Channel ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเอาต่อครับมื้อนี้ ครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาหาต่อครับมื้อนี้ ก็มีทีมงานพรานสองคนครับ มีพี่แจ้สบายสบาย Channel ครับ พี่แมวครับ พี่แมวพาเพลิน พามวนครับ พามาเอาต่อครับ ไปครับพราน ต่อหม่องไหนครับ พาไปเบิ่งเนี่ยครับ บ่แม่นแล้วครับ ผมไปผมก็บ่เห็นเลยครับ
เนี่ยเบิ่งทั้งเทิงนี่ก็เบิ่งทั้งใต้
เฮ็ดจังได๋ไปเห็นรังนิ่มเนาะ
เอาคือ
วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งไม้ที่จะเอาต่อแล้วครับ วันนี้อาจจะแนมบ่เห็นเนี่ยครับ แต่ว่าจะเป็นพวกนายพรานเพิ่น พรานเพิ่นสิมาเอาครับ วันนี้ผมก็พามาเบิ่งแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนได้แล้วมาแกะครับ เพราะว่าผมก็ย้านคือกัน เดี๋ยวบ่ได้เข้ามาเอานำเพิ่น โอเคครับ ถ้าพาพี่พาน้องถ้าเบิ่งครับ
เออ นี่ชัด มันยาวโพด
ไม้ยาว นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่า อันนั้น เอาดังต่อนะคะ สิเอา ก็สิล่น
อะไรอ่ะ ทำไมว่าจะพากันนั่งคนเดียวสองคน มันมาจากไหนอ่ะ ฮะ
ล่นจนให้มันนั่นๆ เลยบ่ สิบ่ไหม้บ่ ล่นรอบๆ
วันนี้ มาครับมาเอาลังต่อแล้วครับวันนี้ เป็นว่าเซียนเป็นเอาแล้วแล้วครับ กำลังเก็บครับกำลังเก็บ ตัวที่มันหล่นครับ ร่างมันผิดคิ้วครับ
มันหัก
มันหัก
มันบินมาอย่าง
เอาให้แน่นี่ต้นนี้เอาให้แน่นี่
เฮาจัดการมันกับสิตอนเฮาค่ะ
มาปากติละ
เดี๋ยวไป ดัน
แกยากอยู่
ดันเอา
ใช่เหรอ
ดิด
มันเมามันบอก ไอ้มันเมาไฟเนาะเมาเข้า
ถึงไฟตายแล้ว
อ๋อ
ตกแตกเว้ยเสียดายดิ อันนี้เป็นไม่ได้
ก็เอานี่ให้ที่ไหน
ได้เหรอ
พี่
อย่า กูจะหาย
ตกใส่มือเลย อืม
ไหน
อืม มัน
ไม่เอา เป็นยังดอกทำไม
เนี่ยมันหล่น
เก็บเอานี่อีกโอ้ยกูเนาะ
หล่นอีก
เอาเจดีย์บ่
เอา อะไรเนี่ยเรือใหญ่
เจดีย์เอาอยู่บ่
อย่าดีก็ยิงเต็มอยู่เลย
แม่มันเลยนะ หักเอาบ่ หักเอา
ระวังเด้อ
เอา
ดัน
แกยากอยู่
ดันเอา
ใช่เหรอ
ดิด
มันเมามันบอก ไอ้มันเมาไฟเนาะเมาเข้า
ถึงไฟตายแล้ว
อ๋อ
ตกแตกเว้ยเสียดายดิ อันนี้เป็นไม่ได้
ก็เอานี่ให้ที่ไหน
ได้เหรอ
พี่
อย่า กูจะหาย
ตกใส่มือเลย อืม
ไหน
อืม อืม
ไม่เอา เป็นยังดอกขึ้น
เนี่ยมันหล่น
เก็บเอานี่อีกโอ้ยกูเนาะ
หล่นอีก
เอาจีดีอยู่บ่
เอา อะไรเนี่ยเรือใหญ่
จีดีเอาอยู่บ่
อย่าดีก็ยิงเต็มอยู่เลย
แม่มันเลยนะ หักเอาบ่ หักเอา
ระวังเด้อ
ยัง
ไป เนี่ยหนึ่งแม่ทั้งแม่เลยล่ะ
อันนี้คืออันนี้ข้อหนึ่งเนาะ เฮ้ยอุ้ยหอน ต่อค่ะพี่น้องต่อจัดต่อนะจ๊ะ เอาออกมาใหม่ๆสดๆเลยได้อค่ะ หากินยากแห้งพี่น้องเอ้ยก็จะได้กินนะคะ อันนี้หนึ่งเลยได้อค่ะเฮาก็สิขอเอา ไอ้โตออนมันออก
ทางต่อครับหนึ่งแล้วครับ บ่ได้ถ่ายตอนเอา ปานใด
บกล้าเขา
บ่กล้าเข้าใกล้ครับให้นายพรานเพิ่นเอามาเป็นลูกมือเพิ่นมื้อนี้
ซิมเบิงซิมเบิง
ว้ายนี่ ว้ายเนี่ย
เนี่ย
เอ้ยมึงเด้อครับ มันนี่ครับสุดยอด อาหารชั้นสูงครับ
เออสูงดีบ่
ทั้งสูงทั้งเสียงทั้งสูงทั้งเสียง
อาหารชั้นสูงครับหากินยาก
ตัดผ่านก็ลงสาครับ ตัดผ่านก็ลงสาน้ำเลยครับ
นะครับ
อยู่ริม
เมนูหยังต่อไปก็ ถ้าเบิ่งเอาแล้วกันครับ
อันกองเสื้อกับลาก
จะขึ้นบอกว่าจะกินอย่างเฮ็ดจังไดบ่
ยัง ครับตอนนี้
ตอนนี้กินเล่นซื่อ
ตอนนี้คือแกะให้มันแล้วก่อนครับ
แต่คลิปนี้ยาวแน่นอนครับ มี2 ชั่วโมงเตือน
โดนมีเทื่อ
ครับแกะต่อครับแกะต่อ
เหลืออีกเยอะ
กำลังหนึ่งอยู่
กำลังหนึ่งอยู่ครับ
นี่ค่ะ
สายในพานเนี่ย
นะ
ไม่ผ่านไปจากขึ้นกล้อง
นี่
ที่ลิขสิทธิ์บ่
คาโต้ตกลงคาโต้ก็ลงโต้เว้ย
ของไหน ให้มันลง
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บเลย
มันเนาะมันแห้ง
เออมันแห้งมันอ่อน แกะมาแล้ว
ฟังนี่คือ รสชาติคือสีใหม่ๆ
โดนหล่น
นี่เด็ดถึงรุ่น
ไป
นี่ พี่น้อง เว้ย
อาหารชั้นสูง
อาหารสันสูงค่ะ
สูงตัว
มัน
มาคืนไปหาห้างบ่เห็นเลย
ใช่
ตัวมันเมียว่าไง เต็มดีเนาะ
เต็มดี
เต็มสีหมด
อู้ หมดขึ้นเร็ว
หมดไว้ไหวเด้อ
มันหอม
มันหอม นี่อันนี้ก็เต็ม
วัน
เมื่อวานใครกินค่ะ กินไม่เป็นมันมา
โอ้ย LE
เชื่อแล้วค่ะ101
ก็ให้ซิม
สมัยอยู่ LA
งามบ่
งาม มาเดี๋ยว อันนี้หมอหัวเอียงก็ หัวหางมันเป็นบ่
สมัยอยู่ LA ไม่เคยกินเลยเนี่ย
โอ้ยมาอยู่ซีซีได้กินเสียเนาะ
พี่แมวขอยื่นตีนเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวกับข้าวกิน
ปัดไง
แต่เป็นชิ้นโอ้ก็เลยว่าอี
รายการคือรายการหยังไอหาน้องเฮ็ด
สบายสบาย Channel ที่ร้านนั่นล่ะ
หนัก
แล้วก็ ต้องไอหาน้องเฮ็ด EP 1 EP 2 EP 3ไปเรื่อยๆเนี่ย
เครื่องกะละมัง
แม่บ้านไปหาเฮ็ดก็ แม่บ้านสายล่า EP 1 EP 2
ท่านเห็นพี่อยู่
ต้องเฮ็ดเป็น EP แต่ละ นี่ครับเครื่องเคียง
เครื่องเคียง คนเลยคนเลยนะ